และคลิปนี้นะครับผมพามาชมแปลงที่ดินพร้อมกับที่พักในทำเลที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของจอมบึงด้วยด้านหลังของผมนะครับเราจะเห็นภูเขาอยู่ลูกหนึ่งซึ่งอันนั้นนะครับเป็นถ้ำจอมพลนะครับที่อยู่ทางด้านหลังของแปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับอยู่ในจุดทำเลที่เป็นเส้นทางไปแหล่งท่องเที่ยวสวนผึ้งของจังหวัดราชบุรีต้องบอกว่าเส้นทางที่จะไปสวนผึ้งเนี่ยครับหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองเส้นก็คือเส้นแยกห้วยไผ่กับเส้นแยกเจดีหักนะครับและเส้นนี้คือเส้นแยกเจดีหักครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของถนนสองเลนนะครับทางหลวงแผ่นดินแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามีรถวิ่งอยู่มากมายหลายคันเลยทีเดียวนะครับรถวิ่งเนี่ยตลอดทั้งวันเลยนะครับเส้นทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราขับไปท่องเที่ยวไปที่สวนผึ้งไปตลาดโอปอยระยะทางเนี่ยก็จะเพียงแค่สามสิบห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็จากจุดบริเวณตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปจนถึงแยกป่าหวายนะครับที่เป็นเส้นถนนนะครับไปชนกันระหว่างเส้นแยกห้วยไผ่กับเส้นแยกเจดีหักเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเองถนนเส้นนี้มีโอกาสที่จะขยายเป็นสี่เลนนะครับจากปัจจุบันเนี่ยแค่สองเลนเราจะสามารถสังเกตเห็นนะครับในเรื่องของแนวเขตแนวรั้วนะครับที่ถัดเข้าไปอีกประมาณราวๆเกือบยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นแค่ฝั่งเดียวแล้วถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งขยายพร้อมๆกันล่ะแล้วก็แปลงที่ดินด้านหน้านี้นะครับตอนเนี้ยเราทำการปรับถมนะครับในช่วงของไหลทางแล้วก็วางท่อระบายน้ำไว้ข้างล่างข้างล่างเนี่ยถมดินเอาไว้นะครับขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับตรงช่วงบริเวณร่องระบายน้ำแล้วก็เทถนนหินคลุกเนี่ยครับเป็นลักษณะของทางเชื่อมเข้าให้ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาทำพวกคาเฟ่เปิดร้านค้าเรามีบริเวณพื้นที่จอดรถได้มากมายเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเดี๋ยวตามผมเข้าไปชมข้างในครับต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเนี่ย
เนื้อที่ หนึ่งไร่ ห้าสิบสอง ตารางวา
แล้วก็จะมีบ้านพักอยู่สองหลังที่อยู่ข้างในซึ่งบ้านพักเนี่ยก็จะเป็นบ้านพักทรงสไตล์เหมือนที่เราไปเที่ยวรีสอร์ทนะครับเนี่ยครับสไตล์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ที่พักที่เราเคยไปพักกันใช่ไหมครับซึ่งที่พักนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ภายในเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็จะเปิดเหมือนกับการเข้าเปิดประตูเข้ามาที่ห้องพักนะครับซึ่งรูปสไตล์ในการแต่งข้างในเนี่ยครับก็จะเป็นพื้นที่แบบห้องกว้างๆเป็นห้องแบบ master นะครับในส่วนเดิมเนี่ยเขาจะมีทำเอาไว้นะครับเป็นลักษณะของตัวเตียงที่ก่อปูนขึ้นมานะครับอันนี้ภายในนะครับลักษณะเนี่ยที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ราวๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราแค่มาทำการปรับปรุง renovate เพิ่มเติมอีกแค่ นิดหน่อยเท่านั้นนะครับบริเวณภายในห้องของเรานะครับเราก็จะมีจุดเชื่อมต่อที่มายังห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราจะเจอด่านแรกเลยก็คือจุด walk in closet นะครับลักษณะของจะสามารถที่มาแขวนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของชุดแต่งตัวนะครับได้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำนะครับซึ่งในห้องเนี่ยต้องถือว่าเป็นห้องที่กว้างๆมากๆเลยนะครับดูแล้วไม่อึดอัดสำหรับการใช้ห้องน้ำในที่พักนะครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับในส่วนของระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะมองเห็นนะครับเป็นวิวของถ้ำจอมพลได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางไปที่สวนผึ้งและต้องการที่จะพักระหว่างทางนะครับซึ่งเราอาจจะซื้อนะครับแล้วก็ถือเก็บไว้เองก็ได้ทำเป็นที่พักไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจน่าจับต้องนะครับและสำหรับที่พักที่อยู่ภายในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมีสองหลังซึ่งสองหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะพี่น้องกันเลยเหมือนกันเดะเลยนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับเพียงแค่แตกต่างกันในเรื่องของสีก็ถือว่าได้คุ้มมากๆเลยนะครับแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่แนะนำนะครับช่วงของที่พักเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านท้ายๆแปลงนะครับแต่ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่โล่งซึ่งเราสามารถที่จะมาทำ ในเรื่องของเปิดคาเฟ่ก็ได้ทำกิจการการค้าการขายก็สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าแปลงนี้ครับในเรื่องของรูปแปลงเองเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับแปลงแปลงนี้
หนึ่งไร่ ห้าสิบสอง ตารางวา
นะครับติดกับเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับเส้นทางไปจอมบึงไปสวนผึ้งแล้วก็เนื้อที่ติดถนนเนี่ยทางด้านหน้านะครับจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับจะมีหน้ากว้างถึงสามสิบแปดเมตรถือว่ากว้างมากแล้วก็ความลึกเข้ามาจนถึงด้านท้ายนะครับจะอยู่ที่สี่สิบหกเมตรครับซึ่งแปลงนี้
เนื้อที่ หนึ่งไร่ ห้าสิบสอง ตารางวา
ในราคาขายเพียงแค่ สี่ล้านห้าแสน บาทเท่านั้นตัวเอกสารสิทธิ์เองนะครับก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จแล้วก็พร้อมโอนด้วยลูกค้าซื้อปุ๊บสามารถที่จะเข้ามาปรับปรุงทำกิจการเพิ่มต่อได้เลยนะครับผมเรื่องของทำเลของที่ดินแปลงนี้นะครับเขาก็จะอยู่ใกล้กับรีสอร์ทเลยนะครับแล้วก็จะมีถ้ำจอมพลที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีราชภัฏจอมบึงซึ่งอยู่ห่างจากเราไปเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วถัดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับก็จะเป็นตลาดแล้วนะครับแล้วตรงนั้นก็จะเป็นศูนย์รวมของสถานที่ราชการเราขับรถนะครับเพียงแค่สองนาทีนะครับแล้วก็ถึงกับความสะดวกสบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการหรือว่าจะส่งลูกส่งเด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือนะครับในโรงเรียนตั้งแต่ขั้นอนุบาลจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ ต้องการในเรื่องของทางด้านสุขภาพนะครับก็จะมีโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับซึ่งระยะทางเนี่ยอยู่ใกล้กับเราเนี่ยก็เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวต่อที่สวนผึ้งนะครับอย่างตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยก็ประมาณ สามสิบห้า กิโลแล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังพวกสวิตวัลเล่หรือว่าจะไปซินเนอรี่ก็ได้เลยนะครับไปบ้านหอมเทียนอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าทำเลของเราเนี่ยเป็นทำเลเส้นทางผ่านอยู่แล้วนะครับผมตรงด้านบริเวณด้านในแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะสูงกว่าเส้นถนนหลักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับที่แปลงนี้นะครับแล้วก็สำหรับที่แปลงเนี่ยจะมีระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลักษณะของน้ำเนี่ยเวลาที่ฝนตกลงมาเนี่ยครับด้วยพื้นที่ของเราเนี่ยตรงบริเวณของแปลงที่ดินเราเนี่ยเป็นพื้นที่ น้ำก็จะค่อยไหล slope ลงไปข้างล่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องของสาธารณูปโภคนะครับด้านหน้าเรานะครับก็จะมีทั้งไฟฟ้าที่เป็นสามเฟสด้วยเหมาะแก่การทำกิจการเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็จะมีน้ำประปาซึ่งเป็นน้ำประปาภูมิภาคนะครับสำหรับที่แปลงนี้แต่ว่าในเรื่องของมิเตอร์นะครับทั้งประปาแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยลูกค้าใหม่อาจจะต้องมาขอเพิ่มเติมเอาเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยมีหลายค่ายมากนะครับเราจะสามารถขอค่ายไหนก็ได้นะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อกับทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจก็ได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้อย่าลืมนะครับใส่ at นำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วย FC แล้วก็ต่อท้ายด้วยเบอร์โทรนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ในช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับอันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาลักษณะของที่ดินที่ในทำเลดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีความคุ้มค่าถือในอนาคตได้นะครับผมอยากให้กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับเพราะแปลงนี้ถือว่าสวยจริงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไปส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทีมงานไปเที่ยวสวนผึ้งก่อนกลับลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย